ในละครพรหมลิขิต EP ที่ 6 เราก็จะเริ่มเห็นบทบาทของพระยาโกษาจีนว่าเป็นคนโปรดของสมเด็จพระที่นั่งท้ายสระจึงมีพ่อค้าขุนนางทั้งหลายเข้าหาเพื่อขอพึ่งใบบุญ นอกจากนี้ใน EP ที่ 6 ยังได้พูดถึงเรื่องสินน้ำใจ และเรื่องที่พระยาโกษาจีนมีเมตตาต่อคนจีนด้วยกัน ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ดูแอดมินก็อยากให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างค่ะ โอเคเรามาพูดกันต่อค่ะ ส่วนวันนี้ทางช่องของเราจึงจะมานำเสนอประวัติโดยย่อของพระยาโกษาจีนในบันทึกรายวันที่ฟอร์ตเซนต์จอร์จพระยาโกษาจีนผู้นี้เป็นชาวฮกเกี้ยนทางตอนใต้ของจีนค่ะแอดมินขอพาทุกท่านย้อนเวลากลับไปในตอนต้นของราชวงศ์บ้านพลูหลวงที่เริ่มอุดหนุนพวกชาวจีนมาตั้งแต่รัชกาลสมเด็จพระเพทราชาแล้วค่ะมีการแต่งตั้งให้ออกยาสมบัติบานเจ้ากรมพระคลังในขวาเป็นพระคลังชาวจีนหรือโกษาธิบดีเสนาบดีจตุสดมกรมพระคลังรับผิดชอบราชการคลังสินค้าการค้าขายและการต่างประเทศของราชสำนักและในสมัยอยุธยาตอนปลายยังได้ดูแลหัวเมืองฝ่ายใต้และหัวเมืองชายทะเลตะวันออกซึ่งครอบคลุมเมืองท่าทางทะเลทั้งหมดของอาณาจักรตำแหน่งโกษาธิบดีหรือที่ชาวต่างชาติเรียกพระคลังยังสามารถแสวงหาผลประโยชน์จากราชการได้มากจึงเป็นตำแหน่งที่มีอิทธิพลสูงค่ะอีกประการหนึ่งทุกท่านอย่าลืมนะคะว่าสมัยก่อนไม่มีเงินเดือนการหาเศษหาเลยจึงไม่ใช่เรื่องที่ผิดร้ายแรงหากทำกันในขอบเขตที่เหมาะสมแต่ส่วนใหญ่พระยาโกษาธิบดีของอยุธยาหรือพระยาพระคลังยุคหลังๆมักจะจบไม่สวยกันสักคนเดียวนับมาตั้งแต่เจ้าพระยาโกษาธิบดีเหล็กลงมาเช่นเดียวกับพระยาพระคลังยุคสมเด็จพระเพทราชาที่มีจุดจบจากการเปลี่ยนราชการบันทึกของอาเนาเกลอเล่าว่าออกยาสมบัติบานและขุนนางผู้ใหญ่หลายคนได้เตรียมการยกเจ้าพระขวัญขึ้นเป็นใหญ่แต่เมื่อกรมพระราชวังบวรสถานมงคลวังหน้าพระเจ้าเสือทรงทราบก็ไม่พอพระทัยในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ก่อนสมเด็จพระเพทราชาสวรรคต1วันวังหน้าพระเจ้าเสือได้เข้ายึดอำนาจมีพระราชบัณฑูรให้จับกุมออกยาสมบัติบานและริบบ้านเรือนทรัพย์สินเรื่องชีวิตรอดไม่รอดเราคงไม่ต้องพูดถึงค่ะเพราะออกยาสมบัติบานว่าที่พระคลังคนนี้เป็นหนึ่งในผู้ก่อการต่อต้านพระเจ้าเสือต่อมาในรัชกาลพระเจ้าเสือก็ได้ตั้งออกยาพระคลังหรือโกษาธิบดีคนใหม่เป็นคนจีนอีกคนค่ะที่มีความสามารถเหมือนกันมารับราชการพวกชาวจีนจึงมีอิทธิพลทางการค้าเพิ่มพูนขึ้นไปอีกพวกจีนพวกนี้อยู่เป็นค่ะรู้จักอ่อนน้อมและไม่ใช่คนต่างศาสนาจึงได้รับการยอมรับมากกว่าพวกฝรั่งว่ากันว่าคนจีนในอยุธยา ถึงจะเป็นจีนจนๆแต่ถ้ายังไว้ผมอยู่ก็ไม่ถือว่าเป็นไพร่อยู่ในระบบทำให้เกิดช่องว่างคนจีนบางกลุ่มที่ไม่มีสถานะแต่ก็ได้รับการยอมรับไปไหนมาไหนได้ในอาณาจักรตัดกลับมาที่พระยาโกษาจีนคนใหม่นี้ในช่วงรัชกาลพระเจ้าเสือก็ยังมีขอบเขตไม่ได้ออกฤทธิ์ออกเดชสักเท่าไหร่เพราะรู้ดีว่าพระเจ้าเสือพระองค์มีอุปนิสัยยังไงแต่เมื่อสิ้นรัชกาลพระเจ้าเสือไปแล้วพระคลังจีนหรือออกญาโกษาจีนก็ได้รับราชการต่อในสมัยสมเด็จพระที่นั่งท้ายสระโกษาจีนผู้นี้จึงเริ่มออกฤทธิ์ออกเดชค่ะในบันทึกของมงเซนเยอร์หลุยชองปิยงเดอซีเซ่ระบุว่าพระยาโกษาธิบดีจีนมีอิทธิพลสูงมากในราชสำนักเป็นผู้อุปถัมภ์ชาวจีนจำนวนมากให้ดำรงตำแหน่งสำคัญในระบบราชการจนชาวจีนสามารถควบคุมการค้าของสยามไว้ในมือมงเซนเยอร์หลุยชองปิยงเดอซีเซ่ยังเล่าอีกว่าพระคลังผู้นี้เป็นคนที่พระเจ้าแผ่นดินพระองค์ก่อนนับถือและโปรดปรานอย่างมากแต่ทว่าพระเจ้าแผ่นดินองค์ปัจจุบันซึ่งเดินตามรอยพระบาทของพระราชบิดานั้นก็ดูจะทรงโปรดปรานนับถือเช่นกันสมเด็จพระที่นั่งท้ายสระยังมีพระชนมายุน้อยโปรดแต่แสวงหาความเพลิดเพลินจึงมอบราชการงานเมืองส่วนใหญ่ให้พระคลังจัดการขุนนางผู้นี้ทราบถึงทิศทางลมในราชสำนักได้ทำทุกวิถีทางเพื่อเสริมสถานะในระบบราชการของตนให้เข้มแข็งและทำให้ตนเองเป็นที่เกรงขามของศัตรูขั้วอำนาจอื่นนอกจากนี้โกษาจีนยังได้หาหนทางนำผู้หญิงชาวจีนเข้าไปไว้ในพระราชวังเพื่อให้คอยรับใช้พระมเหสีและเจ้านายผู้หญิงและแต่งตั้งชาวจีนให้ดำรงตำแหน่งราชการที่สำคัญที่สุดโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายเหตุนี้สยามในเวลานั้นชาวจีนได้ควบคุมการค้าทั้งหมดแล้วถึงแม้ว่าชาวไทยชาวมอญชาวมลายูชาวมัวหรือแขกเทศจะไม่พอใจกับการเอื้อประโยชน์ให้ชาวจีนเช่นนี้ก็ไม่กล้าจะจัดการใดๆเพราะรู้ดีว่าชาวจีนได้รับอำนาจไว้วางใจจากพระเจ้าแผ่นดินมงเซนเยอร์หลุยชองปียงเดอซีเซ่ก็ยังกล่าวต่ออีกค่ะว่าโกษาจีนผู้นี้โดยส่วนตัวเป็นคนดีใช้ได้แต่เต็มใจปล่อยให้ตนเองถูกชักจูงโดยชาวจีนอีกคนหนึ่งที่พวกฮอลันดามองเห็นจุดอ่อนนี้จึงตั้งชาวจีนคนนี้เป็นพ่อค้าของบริษัทฮอลันดาและยินยอมให้ทำการค้าส่วนตัวได้ด้วยทำให้ชาวจีนคนนี้ได้รับประโยชน์ถึงสองทางและผูกพันแนบแน่นกับผลประโยชน์ของพวกฮอลันดาดูไปดูมาแอดมินว่าชาวจีนผู้นี้น่าจะเป็นนอมินีหรือเปล่าเพราะเหมือนกับเป็นตัวกลางทำการค้าส่วนตัวได้ด้วยค่ะบันทึกก็ยังเล่าอีกว่าพวกฮอลันดาต้องพึ่งพาพระคลังซึ่งมีสายสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับพวกตนอย่างมากจนถึงขั้นที่เล่นสนุกดื่มกินสังสรรค์ร่วมกันอยู่เสมออย่างแทบไม่มีการควบคุมจนทำให้คนทั้งหลายประหลาดใจ การพบปะเหล่านี้ก็จัดที่บ้านของชาวจีนที่เป็นพ่อค้าของบริษัทฮอลันดา เรื่องที่แอดมินเล่ามานี้ก็ดูผิดสังเกตแล้ว แต่การที่โกษาจีนมีอำนาจตัดสินใจมาก อำนาจอยู่ในมือมาก เมื่อไม่พอใจผู้ใดจึงกลั่นแกล้งได้เช่นกันค่ะโดยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่มีพ่อค้าอังกฤษจากเบงกอลได้รับพระบรมราชานุญาตให้ทำการค้าในสยามได้ แต่กลับถูกชาวจีนที่เป็นตัวแทนให้บริษัทฮอลันดาและโกษาจีนทำประการใดประการหนึ่งให้พ่อค้าอังกฤษได้รับความลำบากและเดือดร้อนเป็นอันมาก จนพ่อค้าอังกฤษคนนี้คิดจะออกไปจากสยามซึ่งนี่ก็เป็นแง่ลบที่มีใครถืออำนาจใดอำนาจหนึ่งไว้ในมือแต่เพียงผู้เดียวค่ะ แง่ลบของโกษาจีนและพวกจีนที่มีอำนาจในอยุธยาก็ไม่ได้มีแค่นี้ ในบันทึกของพวกดัตช์ก็ได้เล่าถึงอิทธิพลชาวจีนในยุคสมเด็จพระที่นั่งท้ายสระไว้เช่นกันค่ะ ว่ากะลาสีของ VOC ชื่อโยโดกุสเดอฟรีถูกชาวจีน2คนสังหารด้วยเหตุวิวาทจากสุรา ราชสำนักอยุธยาใช้เวลานานมากในการนำคนร้ายมาลงโทษ จนอาเนาเกลอชาวดัตช์เชื่อว่าคนร้ายได้รับการปกป้องจากขุนนางชาวจีนในราชสำนัก สุดท้ายจีนที่เป็นคนร้ายถูกลงโทษเฆี่ยนด้วยหวายคนละ150ที และจำคุกตลอดชีวิต ออกหลวงศรีวิโรจน์ขุนนางชาวจีนที่เป็นหัวหน้าของหนึ่งในคนร้ายถูกลงโทษเฆี่ยน150 ครั้งเช่นเดียวกัน และต้องจ่ายค่าปรับ ในขณะที่ดัตช์ต้องการให้คนร้ายถูกประหาร ต่อมาค่ะ ในพงศาวดารไทยบางฉบับเล่าถึงพระยาโกษาธิบดีจีนในช่วงพุทธศักราช 2260 ว่าได้รับพระราชโองการให้เป็นแม่ทัพเรือไปรบกับกัมพูชา โดยยกไปทางพุทธไทยมาศยกกำลังพลไปราว 10,000 เมื่อได้กระทำการรบพุ่งกัน ทัพเรืออยุธยาเข้าตีเขมรยวน เมื่อศึกสงครามเกิดการตะลุมบอล พระยาโกษาจีนก็ไม่กล้าสู้รบ ได้แต่ตรึงกำลังยั้งทัพและหนีทิ้งทหารอยุธยาให้ตาย ถูกจับรวมทั้งสิ่งของมีค่าอีกจำนวนหนึ่งก็ถูกยึด แต่ถึงอย่างนั้นเมื่อแพ้ศึกกลับมาก็ไม่ได้ถูกประหารหรือถอดยศ แต่กลับทรงมีรับสั่งลงโทษแค่เพียงชดใช้ค่าเสียหายเท่านั้น ต่อมาในช่วงราวปีพุทธศักราช 2262 พระยาโกษาธิบดีจีนได้รับพระราชทานเลื่อนยศบรรดาศักดิ์ตามหนังสือที่ส่งถึงผู้สำเร็จราชการเมืองปัตตาเวีย ได้ระบุบรรดาศักดิ์ของตนเองว่าเจ้าพระยาศรีธรรมราช เดชะชาติ อำมาตยานุชิต พิพิธรัตนราชโกษาธิบดี อภัยพิริยบรากรมพาหุ เจ้าพระยาพระคลัง อันแสดงว่าได้เลื่อนจากพระยาเป็นเจ้าพระยา เราก็ได้พูดถึงกันในแง่ลบของพระยาโกษาธิบดีจีนมาพอสมควรแล้ว เรามาลองฟังกันในแง่บวกบ้างค่ะ ว่าคุณงามความดีที่ท่านทำมีอะไรบ้าง โดยในพระราชพงศาวดารกล่าวไว้ว่าในปีพุทธศักราช 2264 สมเด็จพระเจ้าท้ายสระมีรับสั่งให้ออกญาโกษาธิบดีต่อเรือกำปั่นทอดสมออยู่ณวัดมเหยงโดยใช้เวลา 5 เดือนจึงแล้วเสร็จสำหรับบรรทุกช้างไปขายที่อินเดียด้วยรวมถึงเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของชาวจีนที่ราชสำนักสยามเป็นผู้ว่าจ้างให้เข้าไปทำมาค้าขายที่เมืองท่าที่ญี่ปุ่นที่ตอนนั้นยังปิดประเทศอยู่และอนุญาตให้ค้าขายกับต่างประเทศได้เพียงบางส่วนได้อีกด้วยนอกจากนี้ค่ะในบันทึกของไวบรานบรอมในปีคริสตศักราช 1733 เล่าว่ามีสำเภาจากเมืองจีนมาเทียบท่าที่กรุงศรีอยุธยาเฉลี่ยปีละ 18 ลำทุกปีนอกจากนี้ยังมีสำเภาจีนอีก 4-5 ลำที่ไปทำการค้ากับเมืองชัยยาเมืองนครศรีธรรมราชรวมไปถึงหัวเมืองประเทศราชคือปาตานีและตรังกานูด้วยบลอมยังรายงานการค้าภายในของสยามว่ามีเรือของคนพื้นเมืองมากกว่า 1,000 ลำที่เดินทางเข้าออกแม่น้ำสยามหรือแม่น้ำเจ้าพระยารวมถึงเรือที่จะเดินทางไปยังกัมพูชา จามปา โคชิน จีน ตังเกีย ราชบุรี เพชรบุรี กุย ปลาน ชัยยา นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ตรังกานู ปะหัง ยะโฮ และมะละกา ซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะมีเรือสินค้าของชาวจีนในสยามอยู่ด้วย เพราะปรากฏในจดหมายเหตุรายวันของ VOC ในคริสตศักราช 1730 หรือพุทธศักราช 2273 ว่ามีสำเภาจีนจากมะละกาและปัตตาเวียเข้ามายังกรุงศรีอยุธยา แอดมินลืมบอกไปค่ะว่าในบันทึกนี้ถือว่าเป็นสิ่งยืนยันผลงานและการค้าการขายในอยุธยาภายใต้การดูแลของเจ้าพระยาโกษาธิบดีจีนเป็นครั้งสุดท้ายเพราะบันทึกของไวบลานบลอมอยู่ในช่วงเปลี่ยนรัชกาลจุดจบของเสนาบดีใหญ่ชาวจีนผู้นี้ก็มาถึงค่ะเมื่อสมเด็จพระที่นั่งท้ายสระสวรรคตในเดือนมกราคมพุทธศักราช 2276 เกิดสงครามแย่งชิงราชสมบัติระหว่างฝ่ายเจ้าฟ้าอภัยซึ่งเป็นพระราชโอรสของสมเด็จพระที่นั่งท้ายสระกับฝ่ายของพระมหาอุปราชวังหน้าเจ้าฟ้าพรในหลักฐานชั้นต้นของดัตช์และฝรั่งเศสซึ่งได้พูดไว้สอดคล้องกันถึงวาระสุดท้ายของโกษาจีนว่าโกษาจีนได้สนับสนุนฝ่ายเจ้าฟ้าอภัยซึ่งกลุ่มของเจ้าฟ้าอภัยมีกลุ่มขุนนางวังหลวงอยู่มากรวมถึงมีหัวเรือใหญ่อย่างเจ้าพระยาโกษาธิบดีจีนอยู่ด้วยแต่ทว่าในท้ายที่สุดฝ่ายเจ้าฟ้าอภัยพ่ายแพ้สงครามกลางเมืองให้กับฝ่ายวังหน้าเจ้าฟ้าพรโกษาจีนจึงต้องหนีราชภัยด้วยการออกบวชเพราะคิดว่าจะรอดแต่เจ้าฟ้าพรหรือสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศทรงส่งชาวมลายู30 คนไปกุมตัวไว้และบีบให้สึกแต่ก็ไม่ยอมสึกจนสุดท้ายถูกชาวมลายู2 คนสังหารทั้งผ้าเหลืองแต่แอดมินต้องบอกค่ะว่าบางบันทึกก็เล่าไปในทางที่ว่าโกษาจีนที่ตายไม่ใช่โกษาจีนที่มีบทบาทในช่วงปลายรัชกาลอาจจะเป็นคนละคนกัน โกษาจีนที่เราพูดกันคือคนที่อยู่ในละครพรหมลิขิตซึ่งมีบทบาทมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าเสือพอเข้าช่วงปลายรัชกาลท่านน่าจะหมดบทบาทไปก่อนการผลัดแผ่นดินบันทึกของฝรั่งเศสช่วงปลายรัชกาลพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระพ.ศ. 2273 ว่าไว้ว่าพระคลังเวลานั้นยังหนุ่มมีอายุน้อยส่วนในพระราชพงศาวดารระบุว่ามีขุนนางฝ่ายเจ้าฟ้าอภัย2คนคือพระยาพิชัยราชาเสมกับพระยายมราชภูลหนีไปบวชที่แขวงเมืองสุพรรณบุรีแต่ถูกจับตัวกลับมาคุมตัวไว้ที่วัดฝางในอยุธยาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศให้แขกจามแทงตายในวัดสันนิษฐานว่าพระคลังชาวจีนอาจเป็นคนเดียวกับพระยาพิชัยราชาเสมซึ่งอาจได้ตำแหน่งเป็นว่าที่โกษาธิบดีอีกหนึ่งตำแหน่งในเวลานั้นก็เป็นได้และที่แอดมินจะเชื่อมโยงไปถึงละครพรหมลิขิตใน EP ที่ 6 ซึ่งเราก็จะเห็นค่ะว่าในละครพระยาโกษาธิบดีจีนได้คุยกับลูกชายที่เป็นมหาดเล็กผู้เป็นคนสนิทของคุณหลวงท้ายสระว่าอยากจะย้ายลูกตัวเองมาศึกษางานในกรมคลังเพื่อเป็นรากฐานในอนาคตเพื่อที่ต่อไปตัวเองออกจากราชการลูกจะได้สานต่อโดยจุดตรงนี้ตอนจบของพรหมลิขิตก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคนที่ต้องตายในช่วงผลัดแผ่นดินอาจจะเป็นพ่ออินซึ่งเป็นลูกชายของพระยาโกษาธิบดีจีนผู้นี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันเรื่องนี้บอกก่อนนะคะว่าไม่ใช่สปอยมีความเป็นไปได้แค่ 50-50 ค่ะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าละครจะเล่าไปถึงช่วงสงครามกลางเมืองไหมโอเคค่ะวันนี้ก็เชื่อว่าทุกท่านจะได้รับความรู้ทางประวัติศาสตร์และกลับไปดูละครพรหมลิขิตอย่างเข้าใจภาพประวัติศาสตร์มากขึ้นสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมสวัสดีค่ะในละคร